สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เมตตาเผาศพผู้ติดเชื้อโควิด-19 นับเป็นรายที่ 199 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เมื่อเวลา 15:20 น.ที่เมรุวัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้เมตตาดำเนินการเผาศพผู้ติดเชื้อโควิด-19 นางแสวง สมอหอม อายุ 74 ปี เสียชีวิตเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 6:40 น.ณ โรงพยาบาลบางพลี จากการติดเชื้อโควิด-19 ลงปอด นับเป็นรายที่ 199 นะคะ ที่ท่านพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เมตตาดำเนินการเผาศพให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ โดยมีพันตำรวจโทกิตติมศักดิ์ทองบาน สารวัตรกองกำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมมีบุตรหลานของผู้วายชนเข้าร่วมพิธีไว้อาลัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในบ้านเรานะคะ ยังมีผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก และเสียชีวิตวันละเกือบ100 คน แล้วก็ยังไม่มีทีท่าหรือแนวโน้มที่จะลดลงเท่าที่ควร เราจึงต้องป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ไม่ไปในที่ที่มีคนจำนวนมากนะคะ ฉีดวัคซีนตามระยะเวลากำหนด ซึ่งในขณะนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนวัดบางพลีใหญ่กลาง โดยโรงพยาบาลบางพลี เปิดฉีดวัคซีนไฟเซอร์แบบ Walk-in นะคะ ตามสูตรวัคซีนและระยะเวลาที่กำหนดทุกวันจันทร์ อังคาร และพฤหัสบดี ยกเว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เพื่อลดความรุนแรงของการติดเชื้อ ทั้งนี้บางคนอาจมีผลกระทบจากอาการของลองโควิดอีกด้วยค่ะ